ยินดีต้อนรับท่านแขกผู้มาเยือน ผู้ซึ่งยังคงตื่นอยู่ภายใต้เงาของดวงจันทร์ เรื่องราวในคืนนี้ คือการมาเยือน อันน่าพิศวง บัดนี้เรากำลังจะเล่าเรื่องราวที่แปลกประหลาดเสียจน ท่านอาจจะไม่เชื่อเรื่องเล่านี้ ถึงกระนั้นมันไม่เพียงแต่เป็นเรื่องจริงเท่านั้น แต่ยังเป็นความจริงที่เราได้ประจักษ์พยานด้วยตาของเราเอง มันเป็นเย็นย่ำของฤดูร้อน ท่านพ่อของเราได้เอ่ยปากชวน ดังเช่นที่ท่านทำในบางครั้ง ท่านชวนเราออกไปเดินเล่นกับท่านตามแนวทิวทัศน์อันงดงามของป่า นายพลสปิลดอฟคงจะมาหาเราอย่างที่พ่อหวังไม่ได้เสียแล้ว ท่านพ่อกล่าว ขณะที่เรากำลังเดินเล่นกัน นายพลสปิลดอฟมีกำหนดการที่จะมาเยี่ยมเยียนเราเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้ว และเราก็ได้แต่คาดหวังว่าท่านจะมาถึงในวันรุ่งขึ้น ท่านจะพาหญิงสาวนางหนึ่งมาด้วย ซึ่งเป็นหลานสาวของท่านเอง มาดมัวเซล ไลเฟรด ผู้ซึ่งเราไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน แต่ก็ได้ยินว่า นางเป็นเด็กสาวที่มีเสน่ห์ และเป็นผู้ที่เราได้วาดหวังไว้ว่าจะได้ใช้เวลาอันแสนสุขร่วมกันหลายวัน เราผิดหวังยิ่งกว่าหญิงสาวผู้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองที่วุ่นวายจะสามารถจินตนาการได้ การมาเยือนครั้งนี้และมิตรภาพครั้งใหม่ที่มันได้หยิบยื่นให้ มันได้กลายเป็นภาพฝันกลางวันของเรามานานหลายสัปดาห์ แล้วท่านจะมาเมื่อไหร่หรือคะ เราถาม คงจะไม่พ้นฤดูใบไม้ร่วง ไม่ก็อีกสองเดือนกระมัง ท่านพ่อตอบ และตอนนี้พ่อก็ดีใจมากนะลูกรัก ที่ลูกไม่เคยได้รู้จักมาดมัวเซลไลเฟรด ทำไมหรือคะ เราถามด้วยความรู้สึกน้อยใจและใคร่รู้ เพราะว่าหญิงสาวผู้น่าสงสารนั่นได้เสียชีวิตแล้ว พ่อลืมไปเสียสนิทว่ายังไม่ได้บอกลูก แต่ลูกไม่ได้อยู่ในห้องตอนที่พ่อได้รับจดหมายของท่านนายพลเมื่อเย็นนี้ นายพลสปิลดอฟได้กล่าวไว้ในจดหมายฉบับแรกของท่าน เมื่อหกหรือว่าเจ็ดสัปดาห์ก่อนว่านางไม่ค่อยสบายนัก แต่ก็ไม่มีสิ่งใดที่จะบอกว่าโรคนั้นอันตรายถึงแก่ชีวิตเลย นี่คือจดหมายของนายพล ท่านพ่อกล่าว พร้อมกับยื่นมันให้กับเรา พ่อเกรงว่าท่านคงจะทุกข์ใจเป็นอย่างมาก จดหมายฉบับนี้เหมือนจะถูกเขียนขึ้นในขณะที่จิตใจของท่านกำลังสับสนและวุ่นวาย เรานั่งลงบนม้านั่งที่ทำขึ้นอย่างหยาบๆ ใต้กลุ่มต้นมะนาวที่งดงาม ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าพร้อมกับความงดงามอันแสนเศร้าหลังแนวป่า และลำธารที่ไหลผ่านข้างบ้านของเรา สะท้อนให้เห็นแสงสีแดงเข้มที่กำลังจะจางหาย จดหมายของนายพลสปิลดอฟนั้นช่างแปลกประหลาด รุนแรง และขัดแย้งในตัวเองเสียจน เราต้องอ่านมันซ้ำถึงสองครั้ง ครั้งที่สองอ่านออกเสียงให้ท่านพ่อฟัง แล้วก็ยังคงไม่สามารถหาเหตุผลมาอธิบายได้ เว้นเสียแต่ จะสันนิษฐานว่าความโศกเศร้าได้ทำให้จิตใจของท่านไม่มั่นคง มันได้เขียนไว้ว่า ตัวข้าพเจ้านั้นได้เสียลูกสาวสุดที่รักไปเสียแล้ว และในช่วงสุดท้ายแห่งความเจ็บปวดของเบอร์ธาที่รัก ข้าพเจ้าไม่สามารถเขียนถึงมันได้เลย ก่อนหน้านั้นข้าพเจ้าไม่เคยนึกถึงอันตรายของนางเลย ก่อนที่ข้าพเจ้าจะได้สูญเสียนางไป และบัดนี้ ข้าพเจ้าก็ได้รู้ทุกอย่างว่ามันสายเกินไปเสียแล้ว ปีศาจร้ายที่ทรยศต่อการต้อนรับของเรา ข้าพเจ้าเคยคิดว่ากำลังต้อนรับความบริสุทธิ์ ความร่าเริง และเพื่อนที่น่ารักของเบอร์ธาผู้จากไป ข้าพเจ้าช่างโง่เขลาอะไรเช่นนี้ ข้าพเจ้าต้องขอบคุณพระเจ้าที่ลูกรักของข้าพเจ้าจากไปโดย ไม่เคยสงสัยถึงสาเหตุของความทุกข์ทรมานของนางเลย และความปรารถนาน่าชิงชังของผู้ที่เป็นต้นเหตุแห่งความวิบัตินี้ ข้าพเจ้าขออุทิศวันที่เหลืออยู่ของชีวิต เพื่อติดตามและกำจัดเจ้าอสุรกายตนนั้น ข้าพเจ้าได้รับคำบอกเล่าว่า อาจจะพอมีความหวังที่จะบรรลุเป้าหมายอันชอบธรรมนี้ แต่ในตอนนี้แทบจะไม่มีแสงสว่างใดที่จะนำทางข้าพเจ้าได้เลย ข้าพเจ้าขอสาปแช่งความไม่เชื่ออันอวดดีของตัวเอง ความมืดบอด ความดื้อรั้นของตัวเอง ทุกอย่างสายเกินไปเสียแล้ว ข้าพเจ้าไม่สามารถเขียน หรือพูดอย่างมีสติได้ในตอนนี้ ข้าพเจ้ากำลังสับสนและวุ่นวาย ทันทีที่ข้าพเจ้าดีขึ้น ข้าพเจ้าตั้งใจจะอุทิศตนเพื่อตามหา ซึ่งอาจจะนำพาข้าพเจ้าไปไกลถึงกรุงเวียนนา ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงอีกสองเดือนข้างหน้า หรือว่าเร็วกว่านั้นหากข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าจะไปพบกับท่าน หากว่าท่านอนุญาต เมื่อนั้นข้าพเจ้าจะเล่าทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าแทบไม่กล้าจะเขียนลงบนหน้ากระดาษในตอนนี้ให้ท่านฟัง ลาก่อนสหายที่รัก โปรดสวดภาวนาให้ข้าพเจ้าด้วย จดหมายอันแปลกประหลาดฉบับนั้น จบลงด้วยถ้อยคำที่แม้แต่เราจะไม่เคยพบหน้ากับเบอร์ธามาก่อน แต่น้ำตาของเราก็เอ่อล้นขึ้นมาเมื่อได้ทราบข่าวอันกระทันหัน เรารู้สึกทั้งตกใจและผิดหวัง บัดนี้ดวงอาทิตย์ได้ลับขอบฟ้าไปแล้ว และมันก็เป็นเวลาโพเพเมื่อเราได้ส่งจดหมายของนายพลคืนให้กับท่านพ่อ มันเป็นเย็นย่ำที่อากาศอบอุ่น และเราก็เดินทอดน่องกันไปเรื่อยๆ พลางคาดเดาถึงความหมายที่เป็นไปได้ของประโยคที่รุนแรง และไม่ปะติดปะต่อกันเหล่านั้น เราต้องเดินต่อไปอีกเกือบหนึ่งไมล์ก่อนที่จะกลับไปถึงที่หน้าชล็อต และเมื่อถึงตอนนั้น ดวงจันทร์ก็ได้ส่องแสงสว่างเจิดจ้า ที่สะพานชักเราได้พบกับมาดามแปโรดง และก็มาดมัวเซลเดลาฟองแตน ผู้ซึ่งออกมาโดยไม่ได้สวมหมวกเพื่อที่จะเพลิดเพลินกับแสงจันทร์อันงดงาม เราได้ยินเสียงของพวกนางพูดคุยกันอย่างออกรส ขณะที่เราเดินเข้าไปใกล้ เราไปสมทบกับพวกนางที่สะพานชัก และหันกลับไปเพื่อชื่นชมกับทิวทัศน์อันงดงามพร้อมกับพวกนาง ลานโล่งที่เราเพิ่งเดินผ่านมาทอดตัวอยู่เบื้องหน้า ทางซ้ายมือมีถนนแคบๆที่คดเคี้ยว และทางขวาคือถนนเส้นเดียวกัน ที่ได้ทอดข้ามสะพานสูงชันอันงดงาม ใกล้กันมีซากปรักหักพังของหอคอย ที่ครั้งหนึ่งเคยทำหน้าที่เฝ้าระวังทางผ่านนั้นตั้งอยู่ และเลยสะพานไปก็เป็นเนินสูงชันที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ และเผยให้เห็นโขดหินสีเทาที่ปกคลุมไปด้วยไม้เลื้อยอยู่ในเงามืด เหนือผืนหญ้าหมอกบางๆกำลังคืบคลานเข้ามาเหมือนกับควันไฟ ทำให้ระยะทางดูพร่าเลือนไปด้วยม่านที่โปร่งใส และในบางแห่งเราก็สามารถเห็นแม่น้ำที่ส่องประกายแวววาวในแสงจันทร์ได้อย่างจางๆ ไม่มีทิวทัศน์ใดที่จะอ่อนโยนและหวานซึ้งไปกว่านี้อีกแล้ว ท่านพ่อของเราผู้ซึ่งชื่นชมความงดงาม และตัวเราเองได้ยืนจ้องมองอย่างเงียบงันไปยังทิวทัศน์ที่แผ่กว้างอยู่เบื้องล่าง ครูพี่เลี้ยงใจดีทั้งสอง ที่ยืนอยู่ข้างหลังเราเล็กน้อย กำลังสนทนาถึงทิวทัศน์เหล่านั้นและกล่าวชื่นชมดวงจันทร์อย่างคมคาย มาดามแปโลดงผู้อ้วนท้วน นางผู้อยู่ในวัยกลางคนและช่างฝัน นางพูดและถอนหายใจอย่างเป็นกวี ส่วนมาดมัวเซลเดลาฟงแตนด้วยศิษย์ของท่านพ่อของนาง ผู้เป็นชาวเยอรมัน นางจึงถือตนว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา อภิปรัชญา และมีความเป็นนักปราชญ์ลึกลับอยู่บ้าง บัดนี้นางได้ประกาศว่า เมื่อดวงจันทร์ส่องแสง เป็นที่รู้กันดีว่า มันบ่งชี้ถึงจิตวิญญาณที่เป็นพิเศษ ผลของดวงจันทร์เต็มดวงในสภาวะเช่นนี้มีอยู่หลายประการ มันส่งผลต่อความฝัน ส่งผลต่อคนวิกลจริต ส่งผลต่อคนขวัญอ่อน และมันก็มีอิทธิพลอันน่าอัศจรรย์ที่เชื่อมโยงกับชีวิต มาดมัวเซลเดลาฟงแตนเล่าว่า ลูกพี่ลูกน้องของนาง ซึ่งเป็นต้นหนของเรือสินค้าลำหนึ่ง ได้งีบหลับบนดาดฟ้าในคืนเช่นนี้ เขานอนหงายหน้าและรับแสงจันทร์ ในตอนที่เขาตื่นขึ้นมาหลังจากความฝัน ว่ามีหญิงชราคนหนึ่งกำลังข่วนแก้มของเขา พร้อมกับใบหน้าที่บิดเบี้ยว หลังจากที่เขาได้ตื่นขึ้นมา ใบหน้าของลูกพี่ลูกน้องก็ไม่เคยกลับมาเหมือนเดิมได้อีกเลย ดวงจันทร์ในคืนนี้เต็มไปด้วยความงดงามและน่าดึงดูด และดูสิ เมื่อท่านมองย้อนกลับไปที่ด้านหน้าของชล็อต หน้าต่างทุกบาน มันได้ส่องประกายและยิบระยับไปโดยความงาม ราวกับว่ามีมือที่มองไม่เห็นได้จุดไฟในห้องต่างๆ เพื่อต้อนรับแขกผู้เป็นภูตพาย เราได้จ้องมองและเพลิดเพลินกับเสียงสนทนาที่ไพเราะของเหล่าสตรีทั้งสอง คืนนี้พ่อรู้สึกเศร้าๆอย่างไรชอบกล ท่านพ่อกล่าวหลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วก็อ้างถึงเชคสเปียร์ ตามจริงแล้ว ข้าไม่รู้ว่าเหตุใด ข้าจึงเศร้านัก มันทำให้ข้าเหนื่อยหน่าย ท่านว่ามันทำให้ท่านเหนื่อยหน่ายหรือเปล่า แต่ข้าได้มันมาได้อย่างไรกัน และมันมาจากไหน หลังจากนี้พ่อลืมไปแล้วล่ะ แต่พ่อรู้สึกราวกับว่า มันจะมีโชคร้ายครั้งใหญ่ กำลังเกิดขึ้นกับเรา พ่อเดาว่า จดหมายอันทนทุกข์ระทมของนายพลผู้น่าสงสาร คงจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เป็นแน่ ในขณะนั้นเอง เสียงล้อของรถม้าและเสียงกีบม้าที่มากมายที่ไม่คุ้นเคยบนถนน ก็ได้ดึงความสนใจของเราไป และในไม่ช้าขบวนรถม้าก็ได้ปรากฏตัวขึ้น คนขี่ม้าสองคนข้ามสะพานมาก่อน และตามด้วยรถที่เทียมโดยม้าสี่ตัว และมีชายอีกสองคนขี่ม้าตามหลังมา มันดูเหมือนจะเป็นรถม้าของบุคคลผู้สูงศักดิ์ และเราทุกคนก็จมอยู่กับการมองภาพที่ไม่ปกตินั่น ในอีกไม่กี่อึดใจ มันก็ยิ่งน่าสนใจมากขึ้น เพราะทันทีที่รถม้าผ่านจุดสูงสุดของสะพาน ม้าตัวหนึ่งในแนวหน้าก็เกิดตื่นกลัว มันได้ส่งต่อความตื่นตระหนกนั้นไปยังม้าตัวอื่น และหลังจากที่มันกระโจนไปหนึ่ง หรือว่าสองก้าว ม้าทั้งฝูงก็แตกตื่น และพุ่งผ่านระหว่างคนขี่ม้าข้างหน้า และส่งเสียงดังสนั่นมาตามถนน ตรงมายังพวกเราด้วยความเร็วราวกับพายุ ความตื่นตระหนกของฉากนั้นยิ่งเจ็บปวดมากขึ้น โดยเสียงกรีดร้องที่ใสกังวาน และยาวของสตรีจากหน้าต่างของรถม้า เราทุกคนต่างก้าวไปข้างหน้าด้วยความใคร่รู้ เราค่อนข้างที่จะเงียบ ส่วนคนอื่นๆก็อุทานออกมาด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่จะถึงสะพานชักของปราสาท บนเส้นทางที่พวกเขากำลังมานั้น มันมีต้นมะนาวอันงดงามต้นหนึ่งตั้งอยู่ริมถนน และอีกฝั่งหนึ่ง ก็มีกางเขนหินโบราณตั้งอยู่ เมื่อได้เห็นสิ่งนั้น ม้าซึ่งบัดนี้ที่กำลังวิ่งด้วยความเร็ว ก็ได้หักเลี้ยวอย่างกระทันหันจนทำให้ล้อแล่นทับรากไม้ที่ยื่นออกมาของต้นไม้นั่น เรารู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น เราได้หลับตาลงและหันหน้าหนีไป ในขณะเดียวกัน เราก็ได้ยินเสียงร้องจากเหล่าเพื่อนสตรีของเรา ความใคร่รู้ทำให้เราลืมตาขึ้น และเราก็ได้เห็น ภาพของความสับสนอลหม่าน ม้าสองตัวล้มลงกับพื้น รถม้าตะแคงข้าง เหล่าชายกำลังวุ่นอยู่กับการปลดสายรัด และสตรีผู้หนึ่ง ซึ่งมีท่าทางและรูปร่างที่สง่างามก็ได้กล่าวออกมา เธอยืนประสานมือ พลางยกผ้าเช็ดหน้าที่อยู่ในมือนั้น ขึ้นมาซับน้ำตาเป็นครั้งคราว บัดนี้หญิงสาวนางหนึ่งได้ถูกอุ้มออกมาจากประตูของรถม้า นางดูเหมือนจะไร้ชีวิต แต่บิดาผู้ใจดีของเรา ได้ไปอยู่ข้างๆสตรีผู้สูงวัยกว่า พร้อมกับถอดหมวกออก และเห็นได้ชัดว่า ท่านกำลังเสนอความช่วยเหลือ สตรีนางนั้นดูเหมือนจะไม่ได้ยินท่าน หรือไม่ได้มองเห็นสิ่งใดเลย นอกจากร่างของเด็กสาว ที่กำลังถูกวางพิงกับเนินดินที่ริมทาง หญิงสาวนางนั้น ดูเหมือนจะแค่สลบไป แต่นางยังไม่ตายอย่างแน่นอน ท่านพ่อผู้ซึ่งภูมิใจในความเป็นหมออยู่บ้าง เพิ่งจะวางนิ้ว ลงบนข้อมือของนาง และยืนยันกับสตรีผู้นั้นว่าชีพจรของนางแม้จะแผ่วเบาและไม่สม่ำเสมอ แต่ก็ยังคงเต้นอยู่ สตรีนางนั้นประสานมือกัน และมองขึ้นไปเบื้องบนราวกับอยู่ในภวังค์ แต่ในทันใด นางก็กลับมาแสดงท่าทีที่ดูเหมือนละครอีกครั้ง นางเป็นสตรีที่เรียกว่าดูดีสำหรับวัยของนาง นางสูง แต่ไม่ผอม และสวมชุดกำมะหยี่สีดำ ที่ดูค่อนข้างจะซีด แต่ก็มีใบหน้าที่หยิ่งทะนงและงดงาม แม้ว่าบัดนี้จะสับสนและว้าวุ่นอย่างประหลาด จะมีใครเกิดมาเพื่อเผชิญเคราะห์กรรมเช่นนี้บ้าง เราได้ยินนางกล่าว พร้อมกับประสานมือขณะที่เราเดินเข้าไป ข้าอยู่ที่นี่ ในการเดินทางที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตาย ซึ่งการเสียเวลาไปเกือบหนึ่งชั่วโมง อาจหมายถึงการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกของข้าคงจะยังไม่ทันฟื้นตัวดีพอที่จะเดินทางต่อได้ ข้าคงต้องทิ้งนางไว้ ท่านพอจะบอกได้ไหมว่า หมู่บ้านที่อยู่ใกล้ที่สุด อยู่ห่างออกไปเท่าใด ข้าพเจ้าคงต้องทิ้งนางไว้ที่นั่น และจะไม่ได้พบหน้าลูกรัก หรือแม้แต่ได้ยินข่าวคราวของนางเลย จนกว่าข้าพเจ้าจะกลับมา ในอีกสามเดือนข้างหน้า เราดึงชายเสื้อโค้ทของท่านพ่อและกระซิบอย่างจริงจังที่ข้างหูของท่าน ท่านพ่อคะ ได้โปรดขอให้ลูกสาวของนาง พักอยู่กับเราด้วยเถิด มันคงจะดีมากเลย ได้โปรดเถอะค่ะ หากมาดามจะกรุณาฝากบุตรสาวของท่าน ไว้ในการดูแลของลูกสาวเรา และครูพี่เลี้ยงผู้ใจดีของนาง และอนุญาตให้นางพักอยู่กับเราในฐานะแขก ภายใต้การดูแลของข้าพเจ้า จนกว่าท่านจะกลับมา มันจะเป็นการมอบเกียรติและบุญคุณให้กับเราอย่างยิ่ง เราจะดูแลนางด้วยความเอาใจใส่ และอุทิศตนทั้งหมด ที่ความไว้วางใจเช่นนี้ ควรจะได้รับ ข้าพเจ้าทำเช่นนั้นไม่ได้หรอกค่ะท่าน มันจะเป็นการรบกวนความเมตตาและน้ำใจของท่านเกินไป สตรีนางนั้นกล่าวอย่างสับสน ตรงกันข้ามเลยครับ มันจะเป็นการมอบความสุขอันยิ่งใหญ่ให้กับเราในยามที่เราต้องการมันมากที่สุด ลูกสาวของข้าพเจ้าเพิ่งจะผิดหวังกับโชคชะตาอันโหดร้าย ในการมาเยือนที่นางได้แต่ตั้งตารอคอยมานาน หากท่านไว้วางใจให้หญิงสาวนางนี้อยู่ภายใต้การดูแลของเรา มันจะเป็นการปลอบที่ดีที่สุดของนาง หมู่บ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดบนเส้นทางของท่านนั้นอยู่ห่างไปไกล และไม่มีโรงแรมใดที่ท่านคิดจะฝากบุตรสาวไว้ได้ ท่านไม่สามารถให้นางเดินทางต่อไปได้อีกไกลโดยปราศจากอันตราย หากดังที่ท่านกล่าว ท่านไม่สามารถหยุดการเดินทางของท่านได้ และท่านก็ต้องจากกับนางในคืนนี้และมันไม่มีที่ใดที่ท่านจะทำเช่นนั้นได้พร้อมกับคำรับรองที่ซื่อสัตย์ถึงการดูแลเอาใจใส่ได้เท่ากับที่นี่อีกแล้วตอนนี้รถม้าได้ถูกตั้งกลับขึ้นมาในตำแหน่งเดิม และม้าซึ่งกลับเข้าไปอยู่ในสายรัดอีกครั้ง สตรีนางนั้นได้เหลือบมองบุตรสาวของนางแวบหนึ่ง ซึ่งเราคิดว่ามันไม่ได้ดูเปลี่ยนไปด้วยความรักใคร่เท่าที่คนคนหนึ่งจะคาดหวังได้ จากนั้นนางก็กวักมือเรียกบิดาของเราเล็กน้อย และถอยออกไปสองสามก้าวให้พ้นจากระยะที่เราจะได้ยิน และพูดคุยกับท่านด้วยสีหน้าที่แน่วแน่และเคร่งขรึม ไม่เหมือนกับที่นางได้พูดก่อนหน้านี้เลย เราเต็มไปด้วยความสงสัยที่ท่านพ่อของเราดูเหมือนจะไม่ทันสังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงนั้น ความใคร่รู้ที่แทบจะทนไม่ไหวที่จะได้รู้ว่านางกำลังพูดอะไรกันแน่คิดว่านางใช้เวลาเช่นนั้นไม่เกินสอง หรือว่าสามนาที จากนั้นนางก็หันกลับมาและเดินไม่กี่ก้าวก็มาถึงที่ที่บุตรสาวของนางนั้นนอนอยู่ โดยมีมาดามแปโลดงคอยประคอง นางคุกเข่าลงข้างๆและกระซิบ ดังที่มาดามสันนิษฐาน มันเป็นคำอวยพรเล็กๆจากนั้นสตรีนางนั้นก็ก้าวขึ้นไปบนรถม้า ประตูถูกปิดลง และคนรับใช้ในชุดเครื่องแบบอันสง่างาม ก็กระโดดขึ้นไปข้างหลังคนขี่ม้านำทางเร่งม้าไปข้างหน้าคนขับม้าสะบัดแส้ม้าได้กระโจนออกไปในทันทีดูเหมือนว่ากลายเป็นการควบสุดฝีเท้า และรถม้าก็ได้จากไป ตามด้วยความเร็วเดียวกันโดยคนที่ขี่ม้าอีกสองคนที่อยู่ด้านหลัง แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงที่ตรงนี้ ส่วนในครั้งต่อไป เป็นเรื่องราวที่ทั้งสอง ได้พบหน้ากันเป็นครั้งแรก